โจรบุกบ้านแจ๊สแอบมาอยู่แถมขโมยรองเท้าสะสมไลฟ์สดเย้ยก่อเหตุเพราะหมั่นไส้แจงเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาแจงภรรยาของแจ๊สชวนชื่นได้ออกมาเปิดเผยว่าบ้านของตนที่หมู่บ้านอาเคมีนบุรีซึ่งไม่ได้อยู่และปิดบ้านมานานแล้วมีคนบุกรุกเข้ามาในบ้านและขโมยรองเท้าของแจ๊สชวนชื่นไปโดยพบว่าคนร้ายได้ทุบประตูบ้านแตกขโมยรองเท้าคอนเวิร์สที่แจ๊สสะสมไว้หลายคู่หายไปและมีอุปกรณ์เสพยาทางแจงจึงได้แจ้งตำรวจสน.มีนบุรีเอาไว้และได้ดำเนินการขออำนาจศาลอาญามีนบุรีออกหมายจับชายคนดังกล่าวในข้อหาลักทรัพย์ในเคหสถานโดยการทำอันตรายกับสิ่งกีดกั้นสำหรับคุ้มครองบุคคลหรือทรัพย์สินแล้วซึ่งศาลได้อนุมัติออกหมายจับเป็นที่เรียบร้อยมีรายงานว่าคนร้ายเป็นคนใกล้ตัวและในวันเดียวกันคนร้ายได้ไลฟ์สดระบุในไลฟ์ว่าเป็นคนทำได้พังประตูบ้านและเข้าไปลักเอารองเท้าของแจ๊สชวนชื่นที่สะสมไว้บางคู่เอาไปขายบางคู่ก็แจกจ่ายให้กับบุคคลภายนอกแล้วและที่ขโมยเพราะหมั่นไส้แจงล่าสุดแจ๊สชวนชื่นได้ออกมารายงานความคืบหน้าผ่านทาง instragram ส่วนตัวระบุว่าตอนนี้เจอรองเท้าแล้วสองคู่ซึ่งถูกนำไปวางขายที่ร้านรองเท้าแห่งหนึ่งด้านผู้ซื้อได้เอามาคืนที่สน.มีนบุรีพร้อมให้เบาะแสว่าซื้อมาจากพี่ผู้หญิงเจ้าของร้านแห่งหนึ่งทั้งนี้หากใครพบเห็นของที่สูญหายสามารถเข้ามาแจ้งรายละเอียดได้ส่วนใครที่รับซื้อไปแล้วสามารถนำมาคืนได้ที่สน.มีนบุรีและแจงจะไม่เอาเรื่องพร้อมกับบอกว่าบ้านนี้ไม่อนุญาตให้ใครเข้าหากพบจะดำเนินคดีตามกฎหมาย